สวัสดีค่ะทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะเรามีรถยนต์มาแนะนำเป็นราคาตัดกันนะคะ Honda Civic รถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะทุกท่าน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาตัดนะคะ Honda Civic เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเจ็ด วี ที ไอ นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆนะคะ ภายในสวยค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ รถยนต์สีไม่ค่อยสวยนะคะ ภายนอกมีต้องเก็บสีด้วยกัน สาม ชิ้นนะคะทุกท่าน ตามรูปนี้เลยนะคะ Honda Civic ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ คานก็ตามที่เราเห็นเดิมๆนะคะทุกท่าน ห้องเครื่องค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปดูรถกันก่อนได้เลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่ารับประกันการโอนด้วยนะคะทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ Honda Civic ปี ศูนย์สอง นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ คลิกตรงที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดและเบอร์โทรเด้งขึ้นมาให้ทุกท่านได้ติดต่อไปยังเจ้าของโดยตรงนะคะ ทุกท่าน รถสวยๆ สภาพโอเคนะคะ ราคาตัดราคาพ่อค้ากันเลยทีเดียวนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ